จ้าสวัสดีตอนสายๆพี่น้อง จูดี้พาลุยนะจ้าพี่น้องมื้อนี้ก็ฝนก็จังสิตกนี่ล่ะพายุเข้าแต่ว่าแห่งบ่เห็นตกจักเทื่อจ้าพี่น้อง พอบ้าน
ยาพี่น้อง
เพิ่นเห็นมิมว่าซั่นจ้า
มันนี่สิพาไปลุย
เพิ่นสิพามาเอามิมว่าซั่น
หากินแผนใหม่
หากินเป็นไหม มือใหม่หัดขับกับพี่น้องสิเป็นจังไดพี่น้องติดตามเบิ่งเด้อจ้า สิเป็นคือเพิ่นเอาบ่ คนมาเอามิมหลายหลายพี่น้อง อาหารบ้าน อาหารบ้าน
ไม่พี่น้อง
บ้านป่าเฮา ปาดคือห้างไงแต่เท่า ปาดพี่น้องห้างบักไงจ้า ปะดะ ปะดะ ติดตามต่อแล้วจ้ะพี่น้องว่าสิเป็นจังได ย่านดูดิจะเฝ้านั่นเลยเท่า โอ้มือใหม่หัดขับว่าสั่น ขับให้มันเป็นแล้วเถอะ โอ้แต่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  เบิ่งก็เอามันคือเอาง่ายแต่พี่น้อง เบิ่งตัวร่องเอาดูมันสิเป็นยังไง เพิ่นน่ะเพิ่นไปกอกเครื่องไม้เครื่องมือมาใหม่ๆพี่น้อง จักเป็นยังเป็นยังแน่พี่น้องเลย หมวกกับช่องใบตามใบได้ใส่หัวถุงมือพี่น้อง ผ่านบ่เถอะ ก็เป็นแต่ออกยากแก ห้างแรกแหกมันพี่น้อง มันเป็นห้างได้ยังมันเป็น ก้อน <laughs> แม่นก็เต็มอยู่ปะ เอาเนี่ยโอ้ยเป็นไงหยาดเป็นแม่มัน เฮ็ดจังไดบัดนี้แม่มัน เออเออ เอาไปอีไร ไปเป็น เงี้ยเป็นซ่านไหมได้อลูก เมื่อไม่หัดครับพี่น้องบ่เคยเอา เห็นแต่เพิ่นเอา บัดนี้อยู่หน้ามีกอไผ่หลายพี่น้องกอไผ่หวาน มันเป็นมาอยู่ โอ้ยเว้ย อะ ตัดออกให้มันหมดได้ปะอ่ะใส่ตา เอากระบอกนั่นมาใส่เนี่ย โอ้ยห้างแหลกแห้งมัน ห้างบักใหญ่พี่น้อง โอ้ยย่านก็ย่าน โอ้ห้างไงหัวก็ไง หัวน้ำบานไง โอ้ห้างที่สองได้ขึ้นกับไผ่พี่น้องวะนี่ เบิ่งดูว่าติ ได้บ่ได้โอ้ก็ห้างใหญ่แต่ละ อยู่ในในบุญพี่น้อง กล้องเขาเหลือบ่เห็นดอก มันซุ่มก็บ่เห็นจ้ะ แต่เบิ่งว่าพ่อบ้านเพิ่นเอาลงมาสิห้างใหญ่บ่ใหญ่เนาะพี่น้อง ความพยายามอยู่ใส่ความพยายามก็อยู่หันละพี่น้อง เป็นแต่ได้บ่เถอะ โอ้อยากเขาเนาะ จนไม่ได้ปีนกับไผ่ว่ะ น้ำหน้ามีแต่กอไผ่พี่น้องเลย หากินน้ำโคกน้ำปลาเฮานี่แหละอันนี้ ของบ้านธรรมชาติเนาะพี่น้อง หวานไหลก็น้ำตาลจะเฮ็ดนี่แหละ หากินง่ายๆพร้อมบ่ได้ลงทุนพร้อมละ แต่ว่าก็เสี่ยงกับการถือมัน ประทุษร้ายเพราะว่าเราไปเฮ็ดมันก่อน เป็นจั่งใด โอ้ได้เลย กำลังก็ลงมาพี่น้อง จับดีๆนะลงสูง โอ้อันนี้เป็น ตัวที่ไปจูดเพิ่นพี่น้องบ่ให้แม่มันตายจ้ะ บ่ทำอันตรายมัน ให้มันยังคง ไปเฮ็ดให้เฮ็ดหั่ง ได้อยู่จ้ะ อู้ แห้งดีแล้วเนาะ จำนี่นึงก็แค่นี้ มิมย่านย้อนอยู่ ภาษาควนจำนี่นึง จับดีๆนะบู๊ยเจ้าหยดมันละ โอ้โอ้ตาย โอ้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 ยหยดมันละปะ งบโตนบ่อน อุ้ย ห้างไงพี่น้อง ตายลูกไปเฮ็ดห้างคือเก่า ไปกินในโคกในป่าคือเก่าบัดนี้ ใกล้ถึงหมดแล้วที่พ่อนี่ จะหมดแล้ว <laughs> บ่ได้เป็นหั่งงามๆคือเพิ่นดอกพี่น้องเมื่อไม่จ้ะ เอาแต่ในตาพอ
ปลาเด็ด ใบอันนี้มาห้อง
บ่
นี่
หั่งที่สองพี่น้อง หั่งที่สามพี่น้อง อันนี้ก็เล่นตั้งก่อไผ่สูงคือกันก่อไผ่ก่อไผ่บงบ่เปิ้นเอิ้น ก่อบงบ่เท่า ก่อบงใหญ่ อยู่ได้เป็นได้ก็ยัง เข้าไปเห็นอยู่เนาะ โอ้มีแต่ห้างใหญ่ๆ อ่ะเพิ่นที่ไทยพี่น้องเบิ่งกัน อ่ะตั้งกล้องเลยเด้อ ห้างที่สามลงมาแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ห้างงามห้างไง สวยงามมาก อาหารธรรมชาติดีพี่น้อง ไปอีหล่าไปเฮ็ดห้างใหม่ลูก งามงามงามห้างนี่ เริ่มจะเป็นมืออาชีพแล้วพี่น้อง เมื่อกี้นี่เป็นมือมนบัดนี้เป็นมืออาชีพแล้ว ห้างที่สามพี่น้อง ห้างที่สามมาแล้ว เอาไปไม่ปกก่อนเถอะ
ธรรมชาติล้วนๆ
ธรรมชาติล้วนๆกัน <laughs> สวยงามมากอันนี้
อ้าติดแสบ
โอ้ยห้างไงพี่น้อง หัวน้ำหัวน้ำหวานมันคือปวดคือโพ่นนะมึงเนี่ย สวยๆค่ะ ผลงานดีมาก รังที่สามโอ้กเต็มติดเต็มตาเลยตัวนี้พี่น้อง โอ้ยเต็มตาพอเดียวห้างนี่ ห้างใหญ่พี่น้องกระตากับหน่วยใหญ่เติบพี่นี่ โอ้ สุดยอด ห้างที่สี่พี่น้อง เล่นกับให้บ้านเลยบาทนี่ จักเสียวได้บ่ได้พี่น้อง แต่ว่าเป็นห้างใหญ่งามพร้อมจ้ะ หัวน้ำหวานทอกว่ามันทอกกำปั้นพี่น้อง อุปสรรคก็คือมันอยู่แหนงใหญ่พี่น้องเอายากจ้ะ เป็นจะได้บ่ละเท้า โอ้พยายาม เพื่อให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันจ้ะ เป็นกำลังใจในเด้อพี่น้องเลย บ่ได้ ลง YouTube โดนหลายมือ ยอดวิวหายไปเมิดพี่น้อง เป็นกำลังใจจูดี้พาลุยในเด้อจ้า ดูแลกันแน่เบิ่งแย่งกันแน่พี่น้อง จะได้หาคลิปดีๆให้เบิ่งจ้า โอ้ออกมาได้เสยพี่น้อง เก่งอีเหลีย เริ่มจะเป็นมืออาชีพแล้ว น้ำโคตรเท่าน้ำดึงไว้ ก็ไปใกล้กับว่าได้พี่น้อง แม่มิมเป็น มันเมินโตผลจ้ะ อย่าลืมเมียดออกมาน้ำเด้อเท่านะ ตัวนี้จนว่าบุ้ยหัวน้ำ หัวน้ำหวานตัวกำปั้นพี่น้อง อันนั่นน้ำเดิน ล่างอันไข่น้ำ สุดท้ายก็สำเร็จ เป็นรังที่สี่ค่ะ โอ้โอ้ยมันติโยดแล้วเถ่าใส่เร็วๆ โอ้งาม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 พี่น้อง
โอเค
โอเคสิ สวยงามมากเลย จ้าพี่น้องเฮาก็สิมาสรุปผลงานนะจ้าฝีมือมื้อนี้ โอ้มือใหม่บ่บ่ธรรมดาพี่น้อง บ่หัดขับอีหลีเป็นคนขับได้อยู่พี่น้อง ได้สี่ห้างได้เต็มตาพอดีพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะมีแต่ห้างใหญ่ๆจ้ะ สุดยอดสุดยอดอันนี้แห้งไปแต่ตะอ่อนบูน้ำน้ำหวานเป็นโยดโยดลงเถอะเอาว่องโอเค ยอดเยี่ยมมากพี่น้อง จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อค่ะสวัสดีค่ะ โอ้ยผลงานเพิ่น ห้างใหญ่พี่น้องเต็มตาเพิ่น